สวัสดีค่ะสรุปแล้วผีโรงแรมมีจริงหรือเปล่าหรือแค่แผนการของใครบางคนคู่สามีภรรยาที่อยากมีลูกใจจะขาดวันนี้มาเห็นพี่แว่นลูกค้าผู้ชายที่อยู่ห้องพิเศษนั่นกับสาวอื่นที่ไม่ใช่เมียของเขา จนกระทั่งเมียของพี่แว่นมาพร้อมกับทนายความสรุปว่าพี่แว่นกับเมียจะเลิกรากัน พี่ขาแดนกับเมียที่แอบดูเหตุการณ์อยู่ก็แอบดีใจถ้าคู่นั้นหย่ากันไปห้องพิเศษนี่ก็ต้องเป็นของพวกเขา ส่วนอีกมุมหนึ่งพระเอกกับนางเอกที่ยืนดูสังเกตการณ์ก็สัมผัสได้ว่าคู่พี่ขาแดนนี่แหละที่น่าสงสัยที่สุด แล้วคืนนั้นพี่ขาแดนที่ออกไปข้างนอกเพิ่งกลับเข้ามาก็มาเจอเมียดักรออยู่เพราะเธอสังเกตมาหลายคืนแล้วว่าพี่ขาแดนมีพิรุธเธอไม่เชื่อว่าเขาแค่ออกไปเดินเล่นแล้วพวกเขาก็ทะเลาะกันพอลิปสติกของเมียพี่ขาแดนหายไปแล้วทั้งคู่ก็เริ่มโทษแต่ละฝ่ายที่ไม่เข้าใจไม่สนใจกันและกันพี่ขาแดนก็อยู่ยากเขาอยากมีลูกที่ไหนมีหมอดีเขาก็ไปอะไรที่ดีเขาก็กินส่วนเมียก็โวยวายความทุกข์ของตัวเองที่ถูกกดดันเพราะเป็นขี้ปากคนอื่นว่าไม่สามารถมีลูกได้แล้วพี่ขาแดนก็เข้ามาปลอบใจเมียเขามีวิธีให้คู่พี่แวนออกจากห้องพิเศษนั่นไป วันนี้พระเอกนัดนางเอกออกมาสังเกตการณ์แต่กลับเจอไปลิงหลงที่มาหาเขาพระเอกตกใจมากที่เห็นว่าเป็นเธอก่อนที่จะได้คุยกันนางเอกก็เดินเข้ามาพอดีไปลิงหลงรีบเข้าไปทักนางเอกแล้วทำตัวสนิทสนมกับพระเอกให้เธอเห็น ซึ่งมันก็ได้ผลแต่ไม่ต้องรอให้นางเอกถามพระเอกก็บอกทุกอย่างทั้งหมดว่าเขากับลิงหลงเคยเป็นแฟนกันแต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วนางเอกรู้สึกว่าการมาของลิงหลงครั้งนี้พุ่งเป้ามาที่พระเอกไม่ใช่เพื่อหาข้อมูลเรื่องการลงทุนโรงแรมธุรกิจของลิงหลงเหมือนอย่างที่พระเอกบอกตอนนี้นางเอกหึงขึ้นหน้าไม่อยากจะฟังคำอธิบายของพระเอกอีกแต่หน้าที่ของแฟนที่ดีเขาก็ต้องรายงานเรื่องอดีตของเขาให้เธอฟังทุกอย่าง ที่ห้องของพี่แว่นอยู่ๆก็มีเสียงกรี๊ดออกมาจากห้องน้ำเป็นเพราะเมียของเขาเห็นรอยมือบนกระจก เมียของพี่แว่นคิดว่าเป็นฝีมือของเขาที่ทำเพราะรู้ว่าเธอเป็นโรครักความสะอาดที่เกิดจากความขาดความมั่นใจในชีวิตแต่ว่ารอยมือบนกระจกนั่นกับรอยมือของพี่แว่นไม่เหมือนกันความไม่เข้าใจกันของทั้งสองคนคือที่มาของการหย่าร้าง นายเอกวางแผนเตรียมอาหารสุดหรูเข้าไปให้ห้องพี่ขาแดนเพื่อที่จะเข้าไปหาหลักฐานเรื่องลิปสติกแต่แผนของเธอมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกินคงจะมีแต่พระเอกนั่นแหละที่ยอมบ้าไปกับเธอด้วยแต่แล้วทุกอย่างก็ต้องจบเพราะพี่ขาแดนติดป้ายไว้ห้ามคนรบกวน ที่ห้องของพี่แวนที่คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของชีวิตคู่ของพวกเขา พวกเขาย้อนคิดไปถึงวันแรกของการแต่งงานที่เคยมาฮันนีมูนที่นี่ บรรยากาศกำลังดีๆเมียพี่แว่นก็เจอลิปสติกตัวต้นเหตุพร้อมกับเส้นผม พี่แว่นงงในงงไม่รู้ว่าเป็นของใครแถมเขายังโดนเมียด่าอีกแต่คราวนี้พี่แว่นไม่ยอมอีกแล้วเขาจะสืบหาความจริงให้ได้ ทางพี่ขาแดนกับเมียพวกเขาก็เตรียมจะทำอะไรที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิต พระเอกที่พานางเอกไปเปลี่ยนชุดเพื่อไปสืบหาหลักฐานและความจริงที่ห้องเก็บของใช้เพราะหลักฐานมันมาจากห้องนั้นเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ก็บ้าไปกับนางเอกเพราะรักเธอ ที่ห้องเก็บของใช้ของลูกค้านางเอกตรวจดูแล้วว่าไม่มีอะไรน่าสงสัย ที่พระเอกพามาที่นี่ก็เพื่อหาคนร้ายตัวจริง เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทางข้างนอกก็มีคนในชุดดำกำลังมุ่งหน้ามาที่ห้องนี้เหมือนกัน ที่ดูพวกเขาตื่นเต้นและสนุกกับภารกิจลับนี้เหลือเกินแต่ช่วงที่นางเอกกับพระเอกกำลังใกล้ชิดกันสุดๆนางเอกก็อยากเข้าห้องน้ำแต่ว่าพอออกจากห้องไปเสียงกุกกักดังขึ้นที่หน้าประตูพวกเขารีบเข้าไปซ่อนในตู้เหล็กทันที คนลึกลับในชุดดำก็เป็นพี่ขาแดนกับเมียนั่นเอง พี่ขาแดนเอาลิปสติกมาเขียนบนข้าวของเครื่องใช้เป้าหมายก็คือไปวางไว้ที่ห้องพี่แว่นให้พวกเขากลัวจนอยู่ในห้องพิเศษต่อไม่ได้ แล้วนี่ก็คือความจริงที่พระเอกกับนางเอกต้องการ ในเวลาเดียวกันนั่นเองพี่แว่นกับเมียก็มาสืบหาความจริงเหมือนกันพี่แว่นมาถึงห้องเก็บข้าวของเครื่องใช้เขาเชื่อว่าความจริงต้องอยู่ที่นี่ พี่ขาแดนกับเมียได้ยินเสียงคนเข้ามาก็คิดจะไปซ่อนที่ตู้เหล็กเหมือนกันพระเอกกับนางเอกที่อยู่ด้านในก็ดึงไว้สุดฤทธิ์ไม่ให้พวกเขาเปิด พี่ขาแดนกับเมียก็ต้องไปหลบอีกมุมเอาผ้าคลุมตัวไว้อีกที พี่แว่นกับเมียเข้ามาในห้องด้านในเขาสังเกตเห็นตู้เหล็กก็สงสัยว่าคนร้ายต้องอยู่ในนั้นพี่แว่นเข้าไปเปิดประตูแต่เปิดยังไงก็ไม่ออกเขากับเมียก็เลยช่วยกันดึงสุดกำลังจนกระทั่งประตูเปิดออกมาแล้วก็เห็นภาพพระเอกกับนางเอกกอดคอกันอยู่ก่อนที่พวกเขาจะชี้ไปที่คนร้ายตัวจริง พระเอกกับนางเอกพาคู่พี่แว่นมาดูกล้องวงจรปิดที่เก็บภาพคนในชุดดำที่แอบเข้าไปในห้องของพวกเขาแต่เพราะความที่ไม่เห็นหน้าก็เลยยังชี้ตัวไม่ได้แต่ตอนนี้ความจริงมันเปิดเผยหมดแล้ว ทางพี่ขาแดนกับเมียก็มานั่งจับเข่าปรับทุกข์กันยอมรับโชคชะตาและตำรวจพี่ขาแดนยอมรับผิดคนเดียวแต่เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เมียของพี่ขาแดนรู้ใจตัวเองแล้วว่าเธอยังรักสามีของเธออยู่อาจจะเป็นเพราะอยู่กันนานเกินไป และเธอก็ยังอยากมีลูกกับเขา แล้วเสียงกดกิ่งที่รอคอยก็มาถึงแต่ไม่ใช่ตำรวจเป็นพระเอกกับนางเอกที่มาพร้อมกับพี่แว่นและเมีย ที่มาคืนลิปสติกและยกห้องให้คู่พี่ขาแดนได้พักห้องพิเศษนั่น คู่พี่แว่นไม่คิดเอาเรื่องกับสิ่งที่พวกเขาทำเพราะเรื่องที่พวกเขาทำกลับทำให้เขากับเมียเข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากกว่าเดิมแล้วพอเห็นว่าที่คู่พี่ขาแดนทำลงไปก็เพราะตั้งใจจะมีลูกนั่นเอง ทำให้พี่ขาแดนกับเมียดีใจมากเรื่องราวก็เลยจบลงด้วยดี เมื่อพระเอกเข้ามาที่ห้องทำงานเขาเห็นนางเอกแอบอยู่หลังม่านก็เข้าไปกอดเธอดูเหมือนนางเอกจะหายงอนเขาแล้วนางเอกกลัวทุกคนในโรงแรมจะรู้เรื่องของพวกเขาแต่พระเอกกับเราวันนั้นเขาจะได้จัดงานแต่งงานมีลูกกับนางเอกสักที ที่จริงพระเอกเตรียมวางแผนระยะยาวไว้เรียบร้อย รอแค่แม่ของลูกก็เท่านั้น แล้วนางเอกก็ได้รับข้อความว่าประธานบริษัทจะเรียกประชุม เรื่องเทศกาลบ่อน้ำร้อน พอเห็นว่ามันไม่ถูกยกเลิกนางเอกก็ดีใจจนเข้าไปหอมแก้มพระเอกเป็นรางวัล แล้วดูเหมือนโลกของพวกเขาจะกลายเป็นสีชมพู แต่ว่าพอถึงช่วงประชุม พระเอกแจกแจงงานและรายงานเรื่องลูกค้าที่จองกันเข้ามามากมาย พวกเขาก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อประธานบอกว่าหลิงหลงเป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงทุนของโรงแรม และเธอก็มาเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์เทศกาลบ่อน้ำร้อนนี้เอง หลิงหลงบอกเรื่องแผนงานการตลาดที่เธอเตรียมไว้ แต่มันไม่ตรงกับคอนเซปต์ของโรงแรม ทำให้พระเอกทนไม่ได้ต้องออกมาค้านความคิดของเธอ แต่ประธานไม่ฟังคำคัดค้านของเขา เพราะหลิงหลงก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของโรงแรมเหมือนกัน ทำให้พระเอกหัวเสียหนักมาก วันนี้พอพระเอกเข้ามาที่ห้องทำงาน เขาก็อดนึกถึงอดีตของเขากับหลิงหลงไม่ได้ พวกเขาเคยรักกันและมีความสุขกันมาก ครั้งหนึ่งพระเอกเคยเล่าเรื่องที่เขาเลือกเรียนการโรงแรม ไม่ใช่เพราะที่บ้านทำธุรกิจนี้ แต่เป็นเพราะเขาชอบอะไรที่อยู่ในกฎระเบียบและมีหลักการและดีที่สุด และในตอนนั้นพระเอกกับหลิงหลงก็คบกัน พอพระเอกเลิกคิด เขาถึงได้สังเกตว่ามีเงาคนอยู่หลังม่าน เขานึกว่าเป็นนางเอกที่มาแอบเขาเหมือนทุกครั้ง พระเอกตรงเข้าไปกอดและปลอบใจเรื่องที่นางเอกไม่ได้ดูแลโปรเจกต์นี้ แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นางเอกเปิดประตูเข้ามา ปรากฏว่าคนในอ้อมกอดของพระเอกก็คือหลิงหลงนั่นเอง กว่าพระเอกจะสลัดหลิงหลงออกไปจากตัวได้นางเอกก็เห็นและเข้าใจผิดไปถึงไหนแล้ว แถมหลิงหลงยังย้ำว่าพระเอกคือแฟนของตัวเอง พระเอกตามมาง้อนางเอกมันไม่ใช่อย่างที่เธอเห็น นางเอกผิดหวังมากที่ตัวเองกลายเป็นมือที่สามไป คราวนี้นางเอกโกรธจริง เธอขอเวลาสงบสติอารมณ์ก่อน และเมื่อเธอเข้ามาในห้องก็เห็นเพื่อนๆกำลังหัดแต่งหน้าเพราะอยากสวยเหมือนหลิงหลงบ้าง ตอนนี้สไตล์การแต่งหน้าแต่งตัวของหลิงหลงเป็นที่นิยมในกลุ่มพนักงานของโรงแรม แถมหลิงหลงยังมีของแพงๆมาแจกพนักงานด้วย นางเอกฟังแล้วก็หดหู่ที่ดูเหมือนตัวเองจะเทียบอะไรไม่ได้เลย ระหว่างที่พระเอกกำลังเตรียมจะกลับมาหลิงหลงก็ขึ้นรถมาด้วย เธอขอมาคืนดี เธอผิดเองที่ทำร้ายจิตใจเขาเพราะทิ้งเขาไปโดยไม่บอกลา แต่ตอนนี้พระเอกไม่ต้องการคำขอโทษ และไม่ต้องการให้คนอื่นเข้าใจเขากับเธอผิดอีก แต่งานนี้มันคงไม่ง่ายอย่างที่คิด พ่อของพระเอกเหมือนจะมีปัญหาในการฉี่แต่เขาก็ไม่บอกใคร พอออกมาจากห้องน้ำก็เจอพระเอกที่เข้ามาโวยวายเรื่องที่หลิงหลงเข้ามาดูแลโปรเจกต์ต่อ แต่พ่อของพระเอกมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะทุกฝ่ายก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของโรงแรม แล้วพ่อก็พูดแทงใจดำว่าที่พระเอกโมโหก็เพราะนางเอกไม่ได้ดูแลงานนี้ พระเอกโทรหานางเอกแต่เธอไม่ยอมรับสาย เขาเห็นเธอนั่งกินข้าวอยู่ในโรงอาหาร แต่พอจะเข้าไปหาหลิงหลงมาจากไหนไม่รู้ก็เข้ามานั่งกับนางเอกก่อน มันเหมือนเป็นการประกาศศึกอย่างเป็นทางการ พระเอกรีบเข้ามาขวางเพราะกลัวหลิงหลงจะหาเรื่องนางเอก หลิงหลงมาขอโทษที่เธอพูดเล่นไปคราวก่อน แต่ครั้งนี้เธอจะเข้ามาทำงานเพื่อเรียนรู้ระบบโรงแรม เพื่อจะได้ไม่มีใครว่าเธอได้อีก และแผนกที่หลิงหลงเลือกก็คือแผนกต้อนรับ ในเมื่อท้ามาขนาดนี้นางเอกก็ต้องตกลง นางเอกกลับเข้ามาในห้องก็เห็นซูซานทำท่าทางแปลกๆเป็นเพราะอดีตแฟนของเธอไปชมหลิงหลงต่อหน้าคนอื่นนอกจากนี้ใครๆก็รู้ว่าหลิงหลงมาที่นี่ก็เพราะพระเอกเจเจียปลุกใจเพื่อนๆให้รักตัวเองและเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชายเพียงคนเดียว ตอนนี้อิทธิพลของหลิงหลงเริ่มแผ่ไปทั่วโรงแรมขณะในผับยังมีรูปของเธอติดไว้ และวันนี้พระเอกก็เอาปัญหาหัวใจมาปรึกษาศิลานีอีกครั้งกับวิธีรับมือความหึงของผู้หญิงเพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้พระเอกเดินมาเจอกับนางเอกเขาก็ทำเหมือนไม่สนใจแต่ว่าเพราะนางเอกแต่งหน้ามาอย่างเข้มทำให้เขาต้องหันกลับไปดูนางเอกปรับลุคตัวเองให้ดูเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดเธอจะไม่สนใจพระเอกอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นความน่ากลัวเมื่อพระเอกเห็น ระหว่างอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์หลิงหลงก็ได้รับสายจากลูกค้าว่าแหวนสำคัญของเธอหายไป นางเอกกับหลิงหลงมาหาลูกค้าถึงได้รู้ว่าเป็นคุณป้าที่ทำแหวนแต่งงานหายแต่พอป้าไม่รู้ว่าตัวเองไปไหนมาบ้างมันก็เป็นเรื่องยากที่จะหาให้เจอแต่ว่าลูกค้าก็คือพระเจ้าหาไม่เจอก็ต้องหา ทั้งสองคนเริ่มจากดูกล้องวงจรปิดนางเอกเริ่มรู้สึกว่าหลิงหลงไม่ได้เก่งแค่ปากแต่เธอมีดีมากกว่านั้นงานลุยค้นหาแบกบันไดไม่มีอะไรที่หลิงหลงไม่ทำเธอกับนางเอกช่วยกันหาไปทุกที่แต่ก็ยังไม่เจอพระเอกที่เฝ้ามองอยู่ก็ออกมาช่วยนางเอกตามหาเพราะที่สระว่ายน้ำคือความหวังสุดท้ายพระเอกมาแบบเต็มยศเพราะรู้ว่านางเอกไม่กล้าลงน้ำเขาเตรียมห่วงยางมาให้เธอโดยเฉพาะนางเอกจะโกรธต่อก็โกรธไม่ลงเขากับเธอก็ลงไปหาแหวนด้วยกันแต่ดูเหมือนทั้งคู่จะเล่นกันมากกว่า เช้าวันต่อมานางเอกก็มาปลอบใจคุณป้าเพราะยังหาแหวนไม่เจอแต่แล้วหลิงหลงก็เข้ามาพร้อมกับข่าวดีว่าเธอหาแหวนเจอแล้ว วันนี้ในที่ประชุมนางเอกสรุปรายงานและการดำเนินการโปรเจกต์บ่อน้ำร้อนเธอทำได้ดีและหลิงหลงก็ให้นางเอกมาเป็นผู้ช่วยเพราะพระเอกรู้ว่านางเอกต้องแอบไม่พอใจที่เจ้าของไอเดียอย่างเธอต้องกลายมาเป็นผู้ช่วยเขาเข้ามาปลอบใจแล้วงอนง้อถึงขนาดยอมให้หลิงหลงถอนหุ้นออกไปถึงนางเอกจะงี่เง่าแค่ไหนแต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้เธอก็ไม่เอามาล้อเล่น แล้วก็ถึงช่วงเทศกาลลูกค้ามาพักกันมากมายแต่ปัญหาก็คือลูกค้า วี วี ไอ พี ต่างก็ต้องการพักบ้านหลังแต่บ้านเหล่านั้นส่วนหนึ่งโดนหลิงหลงจองไปหมดแล้วพระเอกเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาแต่มันก็แค่ชั่วคราวพอบ้านพักที่หลิงหลงจองไปกันไว้ให้ญาติพี่น้องของพนักงานพักกันฟรีเรื่องแบบนี้คงแก้ปัญหาได้ยากเพราะจะกระทบไปถึงความรู้สึกของพนักงานด้วย แล้วคะแนนของอาทิตย์นี้แผนกต้อนรับก็ได้รับคะแนนสูงที่สุดอีกแล้วแล้วดูเหมือนพนักงานจะชื่นชอบหลิงหลงมากจังหวะนั้นพระเอกก็เข้ามาเขาเรียกหลิงหลงออกไปคุยแต่เมื่อเห็นเธอไม่ยอมออกมาเขาก็เข้ามาลากเธอออกไปเองเรียกเสียงกรี๊ดกราดของพนักงานได้อีกมีแต่นางเอกที่ได้แต่มองแบบเจ็บจี๊ดๆพระเอกมองออกว่าหลิงหลงมีแผนถึงได้จองบ้านพักให้พนักงานไปแบบนั้นมันคงไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุนถ้าจะให้บอกตามตรงเป้าหมายของหลิงหลงก็คือพระเอกเธออยากคืนดีกับเขา แล้วมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นางเอกเดินผ่านมาแล้วก็ต้องมาเห็นภาพบาดตานั่น พระเอกบอกอย่างไร้เยื่อใยอดีตก็คืออดีตและตอนนี้เขาก็มีคนที่ชอบแล้ว พระเอกยังคงตามง้อนางเอกเขาไม่รู้จะทำยังไงให้เธอหายโกรธยิ่งพระเอกว่าเรื่องการแต่งหน้าของเธอนางเอกก็เรียกแฟนคนใหม่มาแนะนำที่เธอเพิ่งหามาได้เมื่อกี้พระเอกเขี่ยแฟนใหม่ที่ว่าออกไปก็อ้อนนางเอกต่อแล้วดูเหมือนจะได้ผลแต่แล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งมาขัดจังหวะคุณป้าคู่ทุกข์คู่ยากของคุณลุงหายไปแล้วคุณป้าที่ว่าก็คือคุณป้าที่ลืมแหวนคนนั้นนั่นเองนางเอกพาคุณป้ากลับมาที่ห้องถึงได้รู้ว่าคุณลุงก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูเรื่องบ่อน้ำร้อนให้กับโรงแรมและที่นี่ก็เป็นที่พวกเขาพบกันประเด็นสำคัญก็คือคุณป้าเป็นอัลไซเมอร์ พระเอกพานางเอกมากินข้าวฝีมือของเขาอาหารที่นางเอกชอบก็เหมือนกับที่หลิงหลงชอบและพระเอกก็เคยทำให้อดีตแฟนกินพระเอกคิดจะใช้เวลานี้เปิดใจกับนางเอกที่ผ่านมาแฟนของเขาต้องดีที่สุดต้องผ่านมาตรฐานที่เขาตั้งไว้หลิงหลงก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันในความเป็นจริงทุกคนก็มีสเปคของตัวเองในการเลือกคนที่ชอบทั้งนั้นหลิงหลงก็เป็นท็อปแฟนสำหรับเขาแต่นางเอกคือข้อยกเว้นเธอไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคของเขาไม่มีอะไรเลิศเลอเลยสักนิดแต่เขาก็ยังรักเธอรักที่เป็นตัวเธอนางเอกเจอแบบนี้เข้าไปก็อึ้งถึงจะด่าก็ด่าไม่ออกได้แต่หลับตาตามที่พระเอกบอกก่อนที่ทั้งคู่จะนัวเนียกันวนไปปล่อยให้หลิงหลงตัวอิจฉาที่แอบดูด้วยความเจ็บปวดและรวดร้าวแล้วคืนนั้นนายก็ส่งข้อความกลับพระเอกอย่างมีความสุขล้นเปี่ยมจนไม่หลับไม่นอนแต่แล้วก็มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านของพระเอกเป็นหลิงหลงที่อ้างเรื่องงานเข้ามาคุยด้วยแต่คุยเสร็จแล้วเธอก็ยังไม่ยอมกลับยิ่งเห็นพระเอกท่าทางมีความสุขก็ยิ่งเจ็บไม่ว่าหลิงหลงจะลื้อฟื้นอดีตยังไงพระเอกก็ไม่สน เธอพยายามตื้อขอโอกาสให้ตัวเองที่ยังรักเขาอยู่แต่พระเอกในวันนี้เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้วและเขาก็มีคนที่เขารัก วันนี้ซูซานผ่านมาเหมือนตั้งใจเพื่อมาหาแฟนเก่าซูซานถามเรื่องครอบครัวของเขาที่มาพักผ่อนที่นี่ ก่อนแยกจากกันไปแฟนเก่าของซูซานก็แบ่งดอกไม้หอมให้กับเธอซูซานดีใจที่เขายังนึกถึงแต่ว่าพอมาเจอเจเจียความดีใจเมื่อกี้ก็กลายเป็นความผิดหวังเมื่อเธอรู้ว่าห้องพักที่แฟนเก่าโทรมาขอใช้สิทธิ์ของเธอนั้นมันไม่ใช่พ่อแม่ของเขาแต่เป็นพ่อแม่ของแฟนใหม่ต่างหาก ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหลิงหลงถึงยังอยู่ในห้องของพระเอกเมื่อพระเอกโทรมาเหมือนไล่เพราะเขาจะกลับมาพักผ่อนหลิงหลงก็คิดแผนการร้ายเธอแกล้งถอดต่างหูทิ้งไว้บนหัวเตียงเมื่อหลิงหลงมาที่เคาน์เตอร์ก็ทำเหมือนต่างหูหล่นหายแถมสีลิปสติกที่ปากก็จางแล้วอยู่ๆเธอก็สั่งให้นางเอกเอาเอกสารไปให้พระเอกที่บ้าน เมื่อนางเอกมาถึงก็เข้ามานั่งรอที่เตียงเธอเอาเอกสารวางไว้บนเตียงนั่นจนกระทั่งพระเอกออกมา วันนี้นางเอกมีไอเดียใหม่มานำเสนอเป็นเกมที่คุณลุงคุณป้าเคยเล่นที่โรงแรมนี้เมื่อนานมาแล้วคือการให้ลูกค้าที่เข้ามาพักตามหาคูปองที่ซ่อนไว้ในโรงแรมเพื่อเอามาแลกกับของขวัญ หลังจากที่นางเอกออกไปพระเอกก็เข้าไปเอาเอกสารแล้วก็พบว่าหลิงหลงวางยาเอาไว้ เธอวางต่างหูเอาไว้พร้อมกับรอยลิปสติกที่ผ้าปูที่นอน แล้วพนักงานอย่างเจเจียกับต้นเจียนก็ต้องออกมาซ่อนคูปองตามที่ต่างๆ พระเอกกับนางเอกก็หาที่ซ่อนเหมือนกัน เขาพาเธอเอาคูปองมาติดไว้ที่รถน้ำ แล้วเพราะความปากเสียของพระเอกเขาก็โดนนางเอกขับรถไล่ชน เพราะความที่พระเอกรู้ว่านางเอกยังคงหึงเขาอยู่ เขาก็พยายามง้อเธอต่อไป แล้วอยู่ๆนางเอกก็เสนอให้ลองดูว่าเธอกับเขาเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า โดยการเอาของที่มีความหมายต่อกันและกันไปซ่อน ถ้าเจอก็เป็นเนื้อคู่กันพร้อมกับรางวัลทำตามที่อีกฝั่งต้องการ พระเอกตกลงที่จะลอง เขากลับไปเอาแหวนที่เขาเตรียมไว้มันมีความหมายสำหรับเขา พระเอกเอาไปซ่อนที่ริมบ่อน้ำร้อนข้างผับของโรงแรม แล้วความลับนี้ก็ถูกหลิงหลงมาเห็นเข้า เกมหาสมบัติของนางเอกได้รับความสนใจจากลูกค้าเหมือนอย่างที่คิดไว้ นางเอกตามเอาของมาให้คุณลุงคุณป้าเจ้าของไอเดีย ให้พวกเขาได้เล่นเกมนี้อีกครั้ง พระเอกเข้ามาหาเพราะรู้ว่านางเอกแอบบอกที่ซ่อนเอาไว้ด้วย เขาให้นางเอกจูบเขาเป็นค่าปิดปาก นางเอกก็จ่ายให้ครบตามที่เขาต้องการ แล้วนางเอกก็ออกมาตามหาของที่พระเอกซ่อนไว้ เธอมาหาที่สระว่ายน้ำที่ที่เธอกับเขาได้ใกล้ชิดกันมากที่สุดครั้งแรก แต่ก็ไม่เจอ ทางพระเอกเองก็มาที่นี่เหมือนกัน เพราะเขาเคยช่วยนางเอกเอาไว้ แต่เขาก็หาของที่ซ่อนไว้ไม่เจอเหมือนกัน แล้วพระเอกก็โทรหานางเอกถามหาแผนผังในการหาของก่อนจะมาเจอกันระหว่างทาง เขาให้เธอบอกใบ้ให้บ้าง นางเอกยอมบอกแต่เขาต้องเดินลงมาหาเธอ แต่ความที่มันเป็นทางชันที่พระเอกไม่กล้าเดินลงไป เขาถึงยืนรีรออยู่ตรงนั้น จนตัดสินใจที่จะบอกความจริงแลกกับคำใบ้ นั่นก็คือเขาเป็นโรคกลัวความชัน แต่พอนางเอกได้ยินเข้ากลับหัวเราะทำให้พระเอกโกรธงอนเดินหันหลังกลับทันที นางเอกตามมาง้อเธอขอโทษเขาอย่างจริงจัง แล้วก็บอกใบ้ว่าสีดำใต้โคมไฟ แต่ระหว่างนั้นเองหลิงหลงก็เข้ามา เรียกให้พระเอกไปชิมอาหารที่จะใช้เสิร์ฟลูกค้า วี ไอ พี นางเอกทำเหมือนไม่สนใจแต่สุดท้ายก็ต้องมานั่งเซ็งดื่มเหล้าดับทุกข์ แล้วเธอก็นึกได้ว่าผู้จัดการผับดูดวงเป็น นางเอกเอาวันเดือนปีเกิดของคนสามคนให้เขาดู แล้วไม่นานนักผลก็ออกมา คู่แรกไม่มีปัญหาเป็นดาวอุ้มสมด้วยซ้ำ แต่คู่ที่สองกลับเป็นดวงมรณะไม่ใช่เนื้อคู่กัน นางเอกได้ยินแบบนั้นก็น่าเสีย เพราะดวงของคู่แรกก็คือพระเอกกับหลิงหลง แต่คู่ที่สองคือเธอกับพระเอกนั่นเอง นางเอกมานั่งบอกกับตัวเองว่าอย่าไปเชื่อ ผู้จัดการผับก็แค่หมอเดา ว่าแล้วนางเอกก็เอาปีนักษัตรมาดู แต่ผลที่ได้ก็ยิ่งตอกย้ำ เพราะเธอปีเสือมันชงกับพระเอกที่เกิดปีลิงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเห็นแบบนั้นนางเอกก็ยิ่งหน่อยจนน้ำตาซึม จังหวะนั้นก็มีพนักงานโรงแรมเดินผ่านมา พูดถึงพระเอกที่ดูจะเหมาะสมกับหลิงหลงเหมือนกิ่งทองใบหยก นายเอกเดินมาที่ลานกลางแจ้งพร้อมน้ำตา ลุงกับป้าที่นั่งอยู่เห็นเข้าก็ส่งทิชชู่ให้อย่างเข้าใจ ว่ามันไม่พ้นเรื่องของความรัก แล้วอยู่ๆฝนก็ตกลงมานายเอกรีบเก็บของท่ามกลางสายฝน พระเอกที่ตามหาเธอก็เข้ามาช่วยพร้อมกับกางร่มให้ แต่ตอนนี้นายเอกที่เสียใจจนทนไม่ไหว จนเธอร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เธอกับเขาไม่ใช่เนื้อคู่กัน ถึงหาของที่ซ่อนไว้ไม่เจอ พระเอกที่เห็นนายเอกร้องไห้อย่างเสียใจแบบนั้น ถึงเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกก็ยังยืนยันจะหาของนั่นให้เจอ ความรักถ้าขาดความเชื่อใจมันก็หวั่นไหวเป็นธรรมดา เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ